พามาดูป่าบลูเบอรี่จ้า ตรงนี้ที่เตียนๆนี่เขาจะมาตั้งไอ้กังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า เขาก็เลยเป็นเตียนๆแบบนี้ ตรงนี้เขาก็ทำทางทำที่กั้นไว้อยู่ไม่ให้เข้ามา แต่ว่าพี่เขารู้จักกับเจ้าของป่าอยู่จ้ะ แกก็เลยมีรหัสที่เปิดประตูเข้ามาได้ แกก็เลยพามาเลาะดูป่า นี่ก็เป็นป่าบลูเบอรี่จ้ะ มีเห็ดด้วย มีลิงงอนด้วย มีทุกอย่าง ป่ามันก็โล่งๆ ก็มีคนมาเดินเก็บเห็ดคือกันจ้ะ มาเดิน มาเดินออกกำลังกายนั่นแหละ เขาก็เดินผ่านมาทางนี้ วันนี้เราก็ดีหน่อย พี่แกมีรถสี่ล้อ ก็เลยไอ้มอเตอร์ไซค์สี่ล้อนะ ก็เลยแกก็เลยพาไปดูป่า เราก็เลยถ่ายคลิปไปด้วย มันก็โยกเยกนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าทางมันก็ไม่ได้เรียบ เราก็พยายามให้กล้องมันนิ่งแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ตกหลุมตกบ่อเบิ่ง ตรงนี้ป่าที่เขาตัดไปแล้วจ้ะ ตัดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาปลูกต้นใหม่แทน ฝั่งนี้ก็เป็นป่าที่ต้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็คงได้ตัดต้นไม้ขายแล้วจ้ะ ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ถ้ามีที่เยอะๆเขาก็จะปลูกป่าขายไม้กันซะส่วนใหญ่จ้ะ ไม้สนเขาก็เอาไปทำกระดาน ข้างล่างนี้ก็เป็นต้นบลูเบอรี่ เราสามารถเข้าไปเก็บได้เลยจ้ะ ไม่ไม่มีปัญหาว่าเป็นป่าของใคร เราสามารถเข้าไปตั้งเต็นท์นอนก็ได้นะ คืนนึง แล้วเอ่อได้แค่คืนเดียว คืนต่อไปเราต้องย้ายที่ เราไม่เราไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้หลายวัน เนี่ย อย่างตรงนี้ป่าที่เขาตัดไปแล้วเขามาปลูกใหม่ มันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็หลายปีอยู่แหละ ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกใหม่ๆดอก หลายปีอยู่กว่าจะขึ้นมาต้นใหญ่ได้ขนาดนี้ ป่าน้อยๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีเห็ดสักเท่าไหร่จ้ะ บลูเบอร์รี่ก็ยังไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่บลูเบอร์รี่จะอยู่ในป่าต้นสนใหญ่ๆโล่งๆโปร่งๆ อันนี้จะเป็นลูกดกดี แล้วแต่บางปีด้วยจ้ะ ปีนี้บลูเบอร์รี่ไม่ค่อยดกเลย เพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยแล้วจะมาเก็บบลูเบอร์รี่ที่สวีเดนก็ดูไว้เป็นดูไว้เป็นแนวทางว่าเป็นประมาณไหน ป่าบลูเบอร์รี่ก็ประมาณนี้จ้ะ ต้นบลูเบอร์รี่มันจะเตี้ยๆดอก เวลาตักก็ได้ปวดหลังอยู่ แต่ว่าคนที่มาตักเอ่อมาเก็บบลูเบอร์รี่กับบริษัทเขาน่าจะมีอุปกรณ์ที่ดีกว่าของพวกเราจ้ะ ที่ไม่ต้องก้มทั้งวันเหมือนพวกเราอะนะเอ่อเคยเห็นในคลิปอยู่จ้ะ เขาเป็นเครื่องใหญ่ๆเลย แต่ปีนี้จักยังไงไม่รู้ เห็นว่ามันอะไรมันล่าช้าสักอย่าง การฝึกซ้อมเหรอ การฝึกซ้อมมันล่าช้าเขาก็เลยไม่ได้มาละมั้ง ปีนี้บลูเบอร์รี่ขาดตลาดจ้ะ มันไม่ค่อยเป็นลูกด้วย ขับรถไปก็เจอแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดเหลืองแต่ว่ามันแห้ง มันก็เลย มองไม่ค่อยเห็นแหละ ถ้าว่า ชื่นๆนี่คงจะเหลืองอร่ามเต็มป่าไปหมดเลย นี่ขนาด แรงๆนะ มันก็ยังเห็นนะ ก็ยังอุตส่าห์เกิด เกิดมาแล้วก็แห้งเหี่ยว แล้วชอบเกิดตามข้างทางด้วย ลมมันก็โกรกดีไง มันก็เลยแห้งเร็ว ตรงข้างทางนี้เกิดดีเวลาขับรถไปเนี่ยอดจอดไม่ได้ <laughs> แกก็จะจอดเรื่อย จอดถามว่าเก็บไหม ลงเก็บไหม แต่พอดีว่าเราทำงานกลางคืนจ้ะ อันนี้เราไปป่ากันตอนกลางวัน ตื่นมาตอนบ่ายก็รีบไปหา รีบไปหาพี่คนไทยคนนี้ แล้วก็แกก็พาไปป่า แล้วตอน สักเอ่อสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งแกก็รีบกลับมาส่งที่บ้านจ้ะ เพราะว่าเราต้องกลับไปนอน ต้องไปอาบน้ำก่อนแหละ ออกจากป่าต้องอาบน้ำล้างตัวก่อนจ้ะ เพราะว่ามันอาจจะมีเห็บ ติดตัวเรามาเงี้ย เราก็ต้องไปอาบน้ำแล้วก็ ไปนอนเพื่อที่จะไปทำงานตอนกลางคืนจ้ะ ไปดูแลผู้สูงอายุตอน ที่บ้านพักคนชราตอนกลางคืน ก็เลยมีเวลาน้อยเดียว ก็ได้มาดูป่า หน่อยนึง ได้คลิปย้อนอยู่คลิปหนึ่งสองสามคลิปอยู่ <laughs> ไม่ใช่เก็บแค่คลิปหนึ่งดอก ได้หลายคลิปอยู่ ตรงนี้เขาตัดโล่งๆนี่เพราะว่าเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงจ้ะ ที่มาจากอันนี้แหละไฟฟ้ามาจากไอ้พวกกังหันลมนี่แหละจ้ะกังหันลมก็ตั้งอยู่ทั่วไหนทั่วไป แล้วทางนี้เขาก็ตัดต้นไม้ออกเป็นบริเวณกว้างเลยจ้ะ ไปตลอดแนวเลยไม่ว่าไปตรงไหนตรงไหนเขาก็จะทำเตียนอย่างนี้ไปตลอด มันก็ดูโล่งสวยดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ อยู่ในป่าอย่างนี้ถ้าอากาศดีๆมันก็ไม่น่ากลัวนะ แต่ถ้าอากาศอึมครึมอย่างเงี้ย ถ้าไปคนเดียวก็ก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็ยังดีที่สวีเดนเขามีถนนหนทางให้ตลอดจ้ะ ถ้าทางเข้าป่าแบบนี้เขาก็จะพอตรงสุดทางน่ะ ยังไงเขาก็จะมีทางวนรถเลี้ยวรถกลับให้นะ มันจะไม่ส่วนใหญ่จะไม่ตันจุดปุ๊ดนะเขาจะต้องมีที่เลี้ยวรถกลับให้ จนได้จ้ะ นี่ก็แกขับรถมาส่งที่บ้านของแกจ้ะ ที่บ้านของพี่คนไทยคนนี้แหละ บ้านของแกก็ตั้งอยู่กลางป่า แบบบรรยากาศดีมาก นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านแกแล้ว บ้านแกน่าอยู่ดี อันนี้ก็เป็นบ้านนอกของสวีเดนจ้ะ อยู่ในป่าเขาคนสวีเดนชอบอยู่ในป่า มันหน้าร้อนมันน่าอยู่ดีนะ แต่หน้าหนาวเราว่ามันน่ากลัว <laughs> หน้าร้อนนี่ก็ผูกเปนอน มีที่ไว้นั่งจิบกาแฟกาแฟ โอ้ยฟิน แล้วพอมาถึงบ้านก็เราก็ขับรถกลับบ้านเราต่อจ้ะ เราก็อยู่บ้านนอกเหมือนกัน